และนี่คือหนึ่งวิธีที่จะใช้ลูกตารักษาอาการอกหักครับ โอ้โหพอคนได้ยินหัวข้อที่ครูปล่อยออกไปเนี่ยอะไรวะใช้ลูกตารักษาอาการอกหักนะครับ แต่มันมีหลักการดังนี้ครับว่า คนอกหักเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากครู consult ลูกศิษย์เป็นหมื่นคู่อะครับปัจจุบันนี้ที่เราให้คำปรึกษา แล้ว ส่วนใหญ่เลยนะครับ 98-99%นะครับมักทำเรื่องนี้ผิด นั่นคือการนอนดึกครับนั่นก็คือการที่หลายคนอาจจะโอเค นอนไม่หลับหรือว่าหลายคนอาจจะมัวไปส่องเขาหลายคนเสียใจ หลายคนเศร้าต่างๆครับแต่คุณนอนดึก พอคุณนอนไม่พอ ปรากฏว่าอะไรครับ ปรากฏว่าเวลาเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ย คุณจะไม่ fresh ครับคุณจะไม่กระปรี้กระเปร่า คุณจะไม่มีแรง คุณจะไม่มีพลังอะครับพอคุณนอนไม่พอร่างกายก็ซ่อมแซมตัวเองไม่ได้นะครับเวลาที่เรานอนดึกต่างๆเนี่ยเพราะ growth hormone มันมีช่วงระยะเวลาจำกัดในการที่เยียวยาตัวเองพอคุณนอนไม่พอตื่นมาเช้าวันใหม่เนี่ยเวลาคุณไม่ fresh คุณมีการอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ได้ง่ายครับเช่นมีใครมาพูดกระตุกนิดเดียวคุณก็จิตตกแหละครับมีใครมาพูดถึงแฟนเก่าของเรานิดเดียวคุณก็จิตตกเลยครับเวลาที่คุณไปเห็นแฟนเก่าในที่ทำงานต่างๆที่ต้องทำงานด้วยกันคุณก็จะรู้สึกเครียดได้ง่ายมากครับคุณ control ตัวเองได้ง่ายขออภัยครับคุณ control ตัวเองได้ยากมากเพราะว่า คุณไม่มี energy คุณไม่มีพลังคุณร่างกายมันไม่ได้ซ่อมแซมตัวเองใช่ไหมครับส่วนระบบประสาทต่างๆมันก็ไม่ได้ซ่อมแซมครับเมื่อคืนนี้แล้วเวลาที่คุณเหมือนกับคุณเอาโทรศัพท์พังๆมาใช้อะครับในทุกๆวันนะครับแล้วคุณคิดว่าพอโทรศัพท์มันพังอะครับเครื่องมันก็แฮงอะครับเครื่องมันก็รวนนะครับคราวนี้มันก็ค้างกันไปใหญ่อะเพราะงั้นเนี่ย วิธีการหนึ่งก็คือการที่คุณจะต้อง restart เครื่องหมายความว่าคุณจะต้องนอนให้พอถ้าคุณนอนให้พอเนี่ยอาการอกหักเนี่ยมันจะทำให้เรามีการตัดสินใจคุณใช้วิธีคิดคุณใช้อารมณ์คุณควบคุม control ชีวิตเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นการตัดสินใจของเราทุกอย่างมันจะดีมากขึ้นเวลาที่คุณนอนพอคุณมีพลังคุณ fresh เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ถ้าอกหักอย่างไรก็แล้วแต่จะต้องนอนให้พอเพราะอารมณ์อ่อนไหวของคุณนั้นมันเกิดจากการที่คุณไม่มีพลังจงชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มจง restart เครื่องในทุกๆวันให้ดีที่สุดครับเพราะเขาทำเราหนึ่งครั้งเข้าไปแล้วครับหน้าที่ของเราวันนี้คือ กลับมา reprogram เครื่องตัวเองใหม่กลับมาชาร์จแบตเตอรี่ของตัวเองให้เต็มเพื่อให้มีพลังในการเดินไปข้างหน้าในวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมครับ